ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ เราพามาดูตัวนี้ฮะตัว 4.0 นะ สีทองนะครับ เตรียมส่งลูกค้าครับ ได้รับอนุญาตจากเฮียยศนะวันนี้ฮะเข้ามาถ่ายทำในโรงงานเลยครับ นี่ฮะดูการเดินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4.0 สเปคปาก3 เมตร 20ฮะ อุ้มก็ 2.5 ตัวเดินก็จะเป็นตัวเดิน 12 ครับ เครื่อง J4 ครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะพาเดินออกไปข้างหน้าครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูฮะภายในตู้แอร์นะครับ ภายในตู้แอร์ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ดูเครื่องนะครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมฮะปีนี้ทั้งปีฮะ 2,000 บาทสำหรับลูกค้านะครับไทยเส็งยนต์ที่ซื้อในนามของพฤกษาฟาร์มนะครับ เพียงแค่ติดต่อมาที่เราครับ 086-949-3591 นะครับหรือว่าตามเบอร์โทรข้างล่างนะฮะที่เห็นอยู่หรือว่าติดต่อมาทางไลน์นะครับไลน์นะครับจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กฮะเราให้ค่าน้ำมันวันมาเซ็นสัญญา เป็นค่าตอบแทนนะฮะ 2,000 บาทนะฮะเช็คยอดลูกค้านะครับจากพฤกษาฟาร์มนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ปั่นหน้าฮะต่างจากตัวตั๊กแตนครับตัวตั๊กแตนถ้าจะเอาก็สั่งเพิ่มได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูภายในตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูในตู้แอร์ก่อนนะครับ ฮะ
หนาว
หนาวใช่ไหม
เย็นดี
เย็นดี <laughs> เดี๋ยวพาดูในตู้แอร์นะครับ นี่ฮะ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ นี่ฮะมือจับ จอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูกันก่อน เดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์ให้ดู แล้วก็สวิตช์ไฟต่างๆฮะ แล้วก็กุญแจสตาร์ทนะฮะ จะปรับมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ภายในนะครับ นี่ฮะ สีแดง นะครับ นี่จะเป็นแอร์ นี่ฮะ แอร์ครับ นี่คอนโซลครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสวิตช์กันนะครับ นี่ฮะ มุมมองจากด้านหน้า นั่งขับนะครับ พี่ต้นเปิดสวิตช์นี่กล้องมันทำงานเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์นะฮะ อ่ะดูกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้องมอง ไหนอะ อ๋อ มองอุ้มนะฮะ ตัวนี้ฮะ อุ้ม ตัวนี้ถอยครับ ข้างหลังนะครับ ดูฟาง แล้วก็ตัวนี้ ตรงไหนวะ มันมีกล้องอยู่3ตัว นี่เกจน้ำมัน จอต่างๆก็ขึ้นอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะ ไม่ต้องก้มดูข้างล่างนะครับ อยู่ข้างหน้าให้เราเห็นกันทั้งหมดเลยครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ ไฟ นะครับ ต่างๆครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่พฤกษาฟาร์มเลยนะฮะ 0869493591 นะฮะ แล้วเราพาไป ออกไปดูข้างนอกก่อน อุ้ย นี่ฮะ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะ แล้วก็อย่าลืมฮะสำหรับโปรโมชั่นของเราฮะพฤกษาฟาร์มครับ ซื้อในนามของพฤกษาฟาร์มนะครับ ก็จะรับไปเลย 2,000 บาทนะครับ แจ้งมาที่เราก่อนนะครับพฤกษาฟาร์มนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ